สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เรามาอัปเดตบรรยากาศที่จังหวัดพิษณุโลกบ้างนะครับ หลังจากที่พายุก็เข้าไปหลายวัน ส่วนเรื่องเมื่อวานก็ไม่ได้ซื้อหวยนะครับ เลยไม่ถูก หลายๆคนถูกบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเลขออก เก้าเก้า ไม่รู้ว่าเจออั้นหรือเปล่า วันนี้เราก็จะมาอัปเดตค่าไฟกันนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ มาดูว่าครั้งที่แล้วผมเสียค่าไฟไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ที่เป็นข่าวออกไปหลายช่องเลย แล้ววันนี้เรามาอัปเดตกันว่าค่าไฟของผมเดือนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ ปกติผมก็จะเปิดแอร์อยู่ สี่ ตัวนะครับ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เปิดในช่วงของกลางวันนี่ทุกวันเลยนะครับ แล้วไปดูว่าผมลดค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายค่าไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่ อันดับแรกเดี๋ยวพาไปดูหม้อไฟผมก่อนนะครับผม หม้อไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่หม้อกระทะ <laughs> วันนี้แดดค่อนข้างดีนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปหลายวันเลย ก็อากาศครึ้มๆ มาดูว่าไฟผมพอใช้หรือเปล่านะครับมาดูหม้อไฟกันก่อนอันดับแรก ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ สี่ ตัวนะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู อ่ะ มาดูนะครับ ว่าหม้อมีการขยับบ้างหรือเปล่านะครับผม ส่วนที่ผมจะเสียค่าไฟก็คืออย่างที่บอกว่าเครื่องทำน้ำอุ่น อ่ะ ไม่หมุนนะครับผม อ่ะ เราพาไปดูค่าไฟกัน ส่วนใครอยากจะกินทับทิมก็มาเก็บได้นะครับกำลังสุกเลย นี่นะครับ ทับทิม ทับทิมก็เรียกว่ามันขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ได้บำรุงปงปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ก็ขึ้นเอง อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอก น่าจะได้ยินเสียงนกร้องครับตรึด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  <laughs> นกบ้านใครร้องแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเปิดแอร์อยู่จริงหรือเปล่านะครับ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เดี๋ยวพาไปดูตัวที่หนึ่งก่อนดีกว่า แอร์นะครับ แอร์ตัวที่หนึ่ง นี่ลัดเลาะป่าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตข้อมูลมาหลายวันแล้วเพราะว่ามัวแต่ตอบคำถามนะครับ หลังจากที่ผมเป็นข่าวก็ คำถามเพียบนะครับผม รับวันหนึ่งก็เป็นร้อยสายนะครับ อ่าดูนะครับแอร์ตัวที่หนึ่ง ของโตชิบะอ่ะหมุนอยู่นะครับ มาดูแอร์ตัวที่สองกันบ้าง อ่ะตัวที่สองก็จะเป็นพานานะครับ บ้านผมมีหลายยี่ห้อไง อ่ะพัดลมหมุนอยู่นะครับ อ่ะมาดูตัวที่สามกัน นี่ครับตัวที่สาม ของชาร์ปอ่ะ ทำงานนะครับแอร์สี่ตัวนะ ตัวที่สี่ก็คือตัวนี้ อันนี้ของซัมซุง แล้วเราไปดูค่าไฟกัน ค่าไฟผมก็จะอยู่ในห้องเครื่องผมนี่แหละ ไม่ได้อัพหลายวันเลย อ่ะเข้ามานี้นะครับนี่เปิดอยู่ แอร์ห้องโซลาร์เซลล์ผมก็คือไฟมันเหลือผมก็เลยเอามา ช่วยระบายความร้อนนะครับผมมาดูในช่วงเช้าของผลิตอ่าไฟมาได้อยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ วัตต์ สองพันเจ็ดร้อย ไปแล้ว มาดูเวลาก่อนดีกว่า เห็นไหมครับ อีกห้านาทีสิบโมง ผมสามารถเปิดแอร์ได้แต่เช้านะครับไม่ต้องกังวลว่า อากาศยังไม่ร้อนยังเปิดแอร์ไม่ได้บ้านผมสบายนะครับเพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อ่าตัวนี้ผลิตมาได้เจ็ดร้อยนะครับเมื่อกี้ สองพันเจ็ดร้อย อันนี้เจ็ดร้อยก็ สามพัน กว่าไปแล้วนะ อันนี้อีกแปดร้อยกว่าอ่าเกือบ สี่พัน ไปแล้วนะครับ ถามว่าไฟพอใช้ไหมมาดูกัน อ่าอันนี้อีก หนึ่งพันสองร้อย เกือบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม สี่พัน ห้าพัน สบายสบายนะครับในช่วงเวลา จะสิบโมง เปิดแอร์อยู่สี่ตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ดูค่าไฟที่ผมใช้ไปนะครับเห็นไหม บางคนถามว่าห้องโซลาร์เซลล์จุกจิกไหมให้ดูที่หยากไย่ก่อนดีกว่าอันนี้ผมใช้จนแบบไม่มีเวลาที่จะมาเก็บกวาดนะครับ ให้ดูหน่วยไฟตรงนี้มันจะเปรียบเทียบกับการไฟฟ้าเห็นไหมครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหน่วยคือเครื่องนี้มันจะ บันทึกได้แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าหน่วยจะต้องมาอ่าเอาออกนะครับก็คือ reset ใหม่นับใหม่ตอนนี้จ่ายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ อ่ะมาดูอีกเครื่องบ้างเพราะว่าผมมีอินเวอร์เตอร์สองเครื่อง อ่ะตัวนี้ก็ขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่าตีซะพันหน่วยอันนี้พันหน่วยอีกพันหน่วยก็เป็น สองพัน หน่วย ถ้าคูณค่าไฟบวกค่า เอฟ ที ด้วยบอกเลยว่าตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับผม ไม่อ่าห้าพันอ่าห้าพันสองเครื่องก็หมื่นแล้วค่าไฟที่ต้องจ่ายประหยัดไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท แล้วมาดูค่าไฟที่ผมจะต้องจ่ายเดือนนี้ ให้ดูที่บิลก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เดือนนี้ค่าไฟผมอยู่ที่ ศูนย์บาทนะครับผม อ่าที่ต้องชำระ ของประจำเดือนอ่า อยู่ไหนเนี่ย นี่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  อันนี้ใบเสร็จรับเงินเมื่อเดือนที่แล้ว โอ้ยมันปลิวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลมมันพัด เดี๋ยวสักครู่นะครับผม นี่ค่าไฟเดือนที่แล้วเจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์นะครับ ชำระไป แล้วก็มาเดือนนี้ อ่ะ อ่ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไงวัน อันไหนวันที่ เฮ้ยผมหาวันที่ไม่เจอแฮะ อยู่ตรงไหนค่าไฟของเดือนนี้ เดี๋ยวไปหาแป๊บ ไอผมก็ไปงมอยู่ เพราะว่าปกติมันจะบอกด้านล่างไง อันนี้มันบอกอยู่ด้านบนนะครับนี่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  เอากล้องเห็นไหมครับ วันที่ห้าวันที่ห้านี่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  เฮ้ยเดือนห้าพฤษภานี้นะครับเห็นไหมครับ พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปกติมันจะบอกด้านล่างไหมอันนี้ขึ้นมาบอกด้านบนผมก็เลยหาหาตาเหลือกเลย ก็สรุปแล้วเดือนนี้ผมก็ประหยัดค่าไฟก็ จ่ายไปที่ ศูนย์บาทนะครับผม ประหยัดค่าไฟไปได้ถึงเป็นหมื่นนะครับต่อเดือน อย่างที่มิเตอร์เนี่ยที่เนี่ยมันเทียบกับการไฟฟ้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย อันนี้คือก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย ถามว่าลงทุนเยอะไหม ผมค่อยๆเก็บเล็กทีละน้อยนะครับ ลงทุนไปเรื่อยๆ สี่ปีครึ่งผมก็จะคืนทุนไปแล้วนะครับ เพราะว่าลงทุนไปอยู่ที่ สามแสน กว่าบาท ถ้าทีค่าไฟเดือนละหก หกพัน หกพัน ถึง เจ็ดพัน ก็อยู่ที่ สี่ ปีครึ่งผมคืนทุนและที่เหลือก็คือกำไรจากการใช้ไฟฟ้านะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวไฟตกไฟดับ ระบบเสถียรไหมให้ดูนะครับว่าผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมครับ ใช้อย่างเดียวอยากย้ายขึ้น ส่วนแบตเตอรี่ความคุ้มค่าก็คือแบตเตอรี่พวกนี้มันอยู่ได้แบบอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่อ่าจะไม่เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์ที่เรานำไปใช้กับรถยนต์นะครับ แบตเตอรี่มันเป็นแบตเตอรี่รถไฟฟ้า ซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนาน ถ้าเราใช้เป็นก็อยู่ที่ สิบ ปีสบายๆครับ สี่ ปีครึ่งผมคืนทุนที่หลังอ่าที่เหลือไม่ใช่ที่หลังที่เหลือก็คือกำไรผมแล้วนะครับ อ่ะส่วนการจ่ายค่าไฟตอนนี้นะครับ ให้ดูนะ ตัวนี้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ไปแล้วนะครับ นี่ หนึ่งพัน วัตต์กับอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ วัตต์ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็หมายถึงว่าตอนนี้ผมจ่ายไฟอยู่ที่ สามพัน กว่าวัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ตีเป็นค่าไฟก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง หน่วยนะครับผม หนึ่ง หน่วย อันนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็มาอัปเดต ค่าไฟให้ดูนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตคลิปมานานมาก นานก็ประมาณเกือบ หนึ่งอาทิตย์ละ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านกับผมก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ก็เป็น N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยอยักษ์คือใหญ่สวัสดีครับ